ถ้าพูดถึงการช่วยตัวเอง หลายคนคงคิดว่าเป็นเรื่องลามก เข้าใจกันว่าการช่วยตัวเองทำให้เป็นสิว ตัวเตี้ย หรือตาบอด แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ถึงประโยชน์ของการช่วยตัวเอง วันนี้เรามี 9 ประโยชน์ของการช่วยตัวเองมาบอก ข้อ 1 ลดการหลั่งไว เพียงจัดก่อนออกศึก 2 ชั่วโมง ก็ทั้งอึดและทน ข้อ 2 ห่างไกลมะเร็งต่อมลูกหมาก เพียง 5 ครั้งต่อสัปดาห์ ช่วยลดความเสี่ยงได้ ข้อ 3 sperm เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพ ขจัด sperm เก่าค้างท่อ เพื่อให้ได้ sperm ที่สดใหม่และแข็งแรงกว่า ข้อ 4 ตรงนั้น firm แน่นอน เพียง 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นการบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ลดอาการนกเขาไม่ขัน ข้อ 5 เป็นวิธีฝึกความอึดชั้นยอด ลองใช้เวลาแต่ละครั้งให้นานขึ้น เพื่อที่จะฝึกฝนความทน พร้อมรับศึก ข้อ 6 กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ข้อ 7 คลายเครียดและวิตกกังวล เป็นการปลดปล่อยอารมณ์ หลั่งฮอร์โมนออกซิโตซิน ทำให้ผ่อนคลาย ข้อ 8 บรรเทาการคัดจมูก อาการคัดจมูกลดลงขณะช่วยตัวเอง ข้อ 9 ฟิน
โอ้โอ้โอ้ซาร่าโอ้โอ้ฟิน